ความสัมพันธ์แบบแอบชอบหรือคนคุยจะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ไหม หลังจากที่คุณกับเขาคุยกันมาได้สักพักหนึ่งนะคะ แน่นอนคุณก็ต้องอยากทราบว่า เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์ไปกับคุณไหม เขาคุยอยู่กี่คน หรือว่าเขาจะเทเราหรือเปล่าในอนาคต เราจะมาดูไปพร้อมๆกันค่ะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้จะพัฒนาต่อไปได้ไหม ให้ The Star ช่วยทำนายนะคะ Six of Swords Seven of Pentacles และใบสุดท้าย Nine of Pentacles ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะพัฒนาต่อได้ไหม ไพ่ได้สื่อถึงการก้าวข้ามผ่าน การเดินทางออกจากปัญหา หรือการเปลี่ยนผ่านจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งอย่างช้าๆนะคะ ไพ่ได้บอกความสัมพันธ์ ไพ่ได้บอกถึงความสัมพันธ์ของคุณในตอนนี้ ในสถานะคนคุยหรือคนที่แอบชอบพอกันอยู่ อาจจะมีบางอย่างที่ไม่ลงตัวหรือยังไม่ชัดเจนนะคะ ความรู้สึกของคุณก็เลยยังรู้สึกว่ามีความไม่แน่นอน แม้ว่าคุณกำลังพยายามที่จะนำพาความสัมพันธ์ไปสู่สถานะที่ดีขึ้น แต่การเปลี่ยนแปลงต้องใช้เวลาและก็ไม่เกิดขึ้นในทันทีค่ะ มันคือการมุ่งหน้าสู่ความสัมพันธ์ที่จริงจังมากขึ้นค่ะ ไพ่ยังได้บอกว่าคุณทั้งคู่ต้องรู้จักที่จะรอคอย แล้วก็คุณทั้งคู่ก็ต้องลงทุนลงแรงให้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเวลาความรู้สึกการสื่อสาร หรือแม้แต่ความเอาใจใส่เล็กๆน้อยๆที่ต้องมีให้แก่กัน เพื่อให้ความสัมพันธ์พัฒนาและเติบโตขึ้นอย่างมั่นคงค่ะคำถามที่ว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ไหม แม่หญิงขอตอบแบบค่อนข้างแน่ใจนะคะว่าเป็นไปได้ค่ะ แต่เป็นไปอย่างช้าๆนะคะ และจริงจังการพัฒนาความสัมพันธ์จะมาจากการกระทำของคุณทั้งคู่ค่ะ ไม่ว่าจะด้วยคำพูดความรู้สึก การดูแลเอาใจใส่การก้าวเข้ามาเคียงข้างกันอย่างช้าๆ จะให้ความรู้สึกที่มั่นคงและปลอดภัย เป็นการก้าวเดินไปด้วยกัน และจะทำให้ความสัมพันธ์นี้จริงจังและยาวนานด้วยค่ะ ขอให้คุณทั้งคู่มีความอดทน ความจริงใจและการกระทำที่มีให้กันแบบสม่ำเสมอ เท่านี้ความสัมพันธ์ของคุณก็จะพัฒนาแบบก้าวกระโดดแล้วค่ะ แม่หญิงขอเป็นกำลังใจให้นะคะ พิมพ์น้อมรับคำทำนายและพลังงานดีๆในครั้งนี้ด้วยค่ะ